ควันฮ้อนๆเลยป้อแม่ปี้น้อง คั่วหน่อใส่หมูสามชั้นลำๆเนาะ สวัสดีเจ้า แลงนี่ลองกินดูเนาะ พาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้แม่เยียะหยังนี่
จะคั่วหน่อ ผัดหน่อ
นี่ แม่เปิ้นจะคั่วหน่อเจ้า อันนี้เป๋นหน่อต้มนะเจ้า เป๋นหน่อไม้สดต้มเรียบร้อยแล้วก็นี่เปิ้นจะผัดหน่อใส่จิ๊นหมูเจ้า อันนี้คือเครื่องเปิ้นเนาะ มีหอมแดง พริกซอยเจ้า กระเทียม นี่เริ่มละ ใส่น้ำมันลงไปก่อนเจ้า นี่เจ้า หลังจากเฮาใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียมเนาะ ใส่หอมเตียมตุ๊บ ตุ๊บหยาบสักหน่อย แล้วก็เอาลงไปผัดเจ้า ผัดหื้อหอมเนาะ เปิ้นฮ้องจ่าวนะแม่เนาะ จ่าวหรือจาวเนี่ย
จาว
จาวน้ำมันหื้อมันหอมนี่นะเจ้า
คนเมืองเขาว่าจาว
คนไทยเปิ้นก็ว่าเอาลงมาผัดให้มันหอมนี่เนาะ คนเมืองก็ว่าจาวหื้อมันหอม
คนเปิ้นก็ว่าเจียว เจียวหอม
เนี่ย เจียวหอม นี่เจ้า เอ้ย หอมกระเทียมหอมละ เอาพริกลงเนาะผัด อันนี้เป๋นพริกดิบซอยนะเจ้า อี่แม่เปิ้นว่ามันเพิ่มรสชาติแหมหน่อยวะ
บางคนเปิ้นบ่มักก็ใส่
ตามด้วยหอมแดงเจ้า หอมแดงซอย
แต่เฮาคนเหนือเฮากิ๋นพริก มันก็เลยใส่
คนเหนือเฮากิ๋นพริกก็เลยใส่วะ วันนี้อันจะเป๋นแบบเมนูง่ายๆเนาะ คั่วหน่อเจ้า ตางเหนือเปิ้นฮ้องคั่วหน่ออี้เนาะ คนไทยเปิ้นก็จะว่าผัดหน่อไม้อี้เนาะ หน่อไม้หั้นมันเป๋นหน่อไม้เหลือจากกิ๋นน้ำพริกกะปิแต่เจ๊าเนาะ ใส่หมูลงไป ผัด เจ๊าเฮากิ๋นน้ำพริกกะปิกั๋น แล้วก็หน่อต้มมันเหลือเนาะ อี่แม่เปิ้นก็เลยเอามาผัดมะแลงเจ้า อันนี้เป๋นหมูสามจั้นนะแม่เนาะ
หมูสามจั้น
หมูสามจั้นนะ ใส่แล้วมันลำจ้ะ อันนี้เฮาก็จะผัด ผัดหมอกว่าหื้อมันสุกเนาะ เป๋นเมนูตี้ลำเมนูนึ่งเลยนะเจ้า สำหรับผัดนี่นะ ต๋อนนี้หมูสุกแล้ว เฮาก็ใส่หน่อไม้ต้มลงไปเลยเจ้า นี่ อันนี้เป๋นแหมเมนูนึ่งนะเจ้า ตี้เฮาเอากิ๋นกับข้าวหุงก็ลำลำ กิ๋นกับข้าวนึ่งก็ลำเจ้า เมนูคั่วหน่อนี่นะ นี่เถิงเวลาเฮาจะปรุงแล้วนะเจ้า นี่อี่แม่เปิ้นเอาหยังมานะ
ซีอิ๊วขาว
เติมซีอิ๊วขาวลงไปเจ้า เอาซีอิ๊วขาวหดลงไปเนาะ นี่เจ้า
น้ำมันหอย
ตามด้วยน้ำมันหอยเนาะ
น้ำมันหอยอย่างนี้เด็กสมบูรณ์นะ
วันนี้เฮาใจ๊น้ำมันหอยยี่ห้อตราเด็กสมบูรณ์นะเจ้า แน่ ตามด้วยซอสผัดนะเจ้า เพื่อหื้อรสชาติกลมกล่อมเนาะ ซอสผัดของแม็กกี้อะเจ้า นี่แล้วก็เริ่มผัดละ คนหื้อเข้ากั๋น โอ้ย หอมมาเลย พอโดนซอสผัดนี่หอมมาเลย กลิ่นแม็กกี้นี่เป๋นเอกลักษณ์แต๊ๆ ตามด้วยรสดี ตามด้วยผงนัวเล็กน้อย เสร็จแล้วเฮาก็มาผัดหื้อเข้ากั๋นเลยเจ้า อันนี้เป๋นเครื่องปรุงเบสิกเนาะ ของก๋านผัดอยู่แล้วเนาะ ซอสซีอิ๊ว ผงนัว รสดี แน่
ถ้าชอบวุ้นเส้นก็ใส่วุ้นเส้น ไม่ใส่
อันคั่วหน่อเนี่ยเจ้า บางทีเนาะ ถ้าเฮาชอบวุ้นเส้น เฮาก็เอาวุ้นเส้นใส่ตวยได้นะเจ้า ถ้าเฮาอยากกิ๋นแต่หน่อเนาะ
เอาไข่ลงใส่
เอาไข่ลงใส่ตวยก็ได้ วันนี้ใส่ก่อไข่ บ่ใส่แต่ วันนี้เมนูนี้เฮาบ่ใส่ไข่ อะ จิมละ เนาะ เป๋นไดพ่อง แม่เปิ้นว่าจ๋างหน้อย ว่าเติมซีอิ๊วขาวลงไป วันนี้เป๋นแบบเมนูธรรมดาธรรมดาเนาะ วันนี้บ่ใส่ไข่นะเจ้า วันนี้แบบผัดใส่หมูล้วนเลย อันนี้ชิมรอบสองแล้วเจ้า เนาะ ลำละวะ
ได้ละ
ลำละ ได้ละวะ นี่ เดี๋ยวเฮาก็จะตักใส่จานแล้วนะเจ้า นี่เจ้า เสร็จเรียบร้อยละ เฮาก็มาตักใส่ถ้วยเนาะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะเจ้า สำหรับกับข้าวแลงนี้ของเฮาเนาะ คั่วหน่อแบบเมืองๆ เจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ควันฮ้อนๆ เลยป้อแม่ปี้น้อง คั่วหน่อใส่หมูสามชั้นลำๆ เนาะ นี่ อู้ย หน้าต๋าน่ากิ๋นขนาดเจ้า